เช้านี้ที่หมอชิด
ยังอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ไปดูชาวอาข่าค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่โรงเรียนตชดที่ช่วยกันอนุรักษ์ปูนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นปูที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก นั่นก็คือปูแม่ฟ้าหลวงมี ห้า สีที่มีความสวยงามแปลกกว่าปูทั่วไป พร้อมกันนี้อยากประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ชาวบ้าน ช่วยกันรักษาลำห้วยแม่แสลบที่เป็นที่อยู่อาศัยของปูชนิดนี้อีกด้วยค่ะ โดยที่หมู่บ้านแสนใจพัฒนาตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย และโรงเรียนดอยแสนใจตชดอนุสรณ์ร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่ลำห้วยแม่แสลบซึ่งเป็นลำห้วยน้ำจืดธรรมชาติที่ไหลผ่านป่าเขาในเขตหมู่บ้าน และเป็นที่อาศัยแห่งเดียวของปูแม่ฟ้าหลวง ปูหายากหนึ่งเดียวในโลกค่ะ โดยปูแม่ฟ้าหลวงนั้นเป็นปูขนาดเล็กนะคะ มี ห้า สีคือแดง ดำ น้ำเงินขาวและน้ำตาลทำให้มีความสวยงามแปลกกว่าปูชนิดอื่นวิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ลงสำรวจลำห้วยแม่แสลบหลังทราบว่ามีปูพันธุ์ใหม่ ซึ่งไม่เคยพบที่ไหนมาก่อน เมื่อไปตรวจดูก็พบว่ามีที่เดียวในโลกจริงๆค่ะ จึงได้ขอพระราชทานชื่อเป็นปูแม่ฟ้าหลวง ทางโรงเรียนและชุมชนได้ให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ปูชนิดนี้เอาไว้ โดยให้นักเรียนศึกษาเป็นโครงงาน และเข้าร่วมประกวดตามโครงการ หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศด้านการจัดการเรียนรู้ โดยผลของการดำเนินการพบว่าจากอดีตที่ปูชนิดนี้มีน้อยหรือเกือบจะสูญพันธุ์ ขณะนี้กลับเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะ ก็เป็นสัญญาณที่ดีมากขึ้นเช่นกันสำหรับปูชนิดนี้อาศัยอยู่เฉพาะที่ลำห้วยแม่แสลบเป็นระยะทางสั้นๆ โดยจะอยู่ตามหินที่ซ้อนกันในลำห้วยตามธรรมชาติค่ะ เมื่อออกไปอาศัยอยู่นอกเขตนี้จะไม่มีสีสันลักษณะดั้งเดิมอีก และก่อนหน้านี้มีความพยายามจะขยายพันธุ์แต่ก็ไม่ได้ผล ต้องอาศัยการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติเท่านั้นด้วยนะคะ ซึ่งการอนุรักษ์ปูแม่ฟ้าหลวงเอาไว้เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่ามีเพียงที่เดียวในโลกค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิด